สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกพ่อนจ๋าค่อยสีมาหยอดตู้สลอดเนาะตอนนี้หยอดตู้สลอ็อตนะจ้าทุกพ่อนมาลุ้นกันจ้าว่าสีได้เงินได้ทองบ่เยีบ <Okay. S 1> yep. มาจาาทุกคนจ่ามากดน้ำกันเนาะโอเคติดมอเ่นมันม้วนจ่าทุกคนจา่าสนุกสนานกันไปเนาะ

สามีคอยมือประมาณเลยจ้ะทุกคนจ๋าเบิ่งน่งนดเอาให้ได้ <Okay. S 1> okay. Yeah. I don't think it's Yeah. Come on. And yeah. yeah. 15 dollars to go. Yep. Cash out. Already? You want to lose all your money? i I'm on the now. About fourteen dollars. Yep. Come on. Thirteen dollars. And down. <laughs> สนุกสนานแต่เราคอนจะเพราะว่นาวัดแดนมีนอนเทงทำมอนเก็บแจ็กพอตแจ็กพอตแม่เด้

Uh-uh. -oh. Got seventy cents uh, thirty-five cents left. Uh -oh. <sighs> ครับเล่นก็ความสนุกเนาะทุกคนทำอ่อนเล่นในเวรอ๋อ

หยดไปสี่จ่ะทุกคนจา่าหยดไปสนะี่สิบเนาะเล็กแอบ t h a t it y o u r 11 n o r s n d o w n n o t h a t s plain นั่งโคดแบบนี้ได้มัดมือแล้วทุกคนจ้าห้สามาโีโคดเนาะโคดไปจ้าโคดโคดแล้วแต่สิเห็นเนาะแล้วแต่สิเห็ุให้ไปจ้ะเดี๋ยอะบุฟเฟ่เยอะใชวันไช้วันหม่อ อ่ออโอ้ไหใเยเห็ดไปพลัวแล้วสามีคอยก็ได้ทุกคนเยอะอยู่ก็ s มอ o เย็บแอบจะคลิปมอเย็บโอเคคลิปมาเด้อทุกคน๋ามาเล่นน้กัน เหร่นมววนจะทุกคนจ่าบ่ได้วังอินรวยอย่างดอกเหร่นมววนสนุกสนานกันไปเนาะทุกคนจ๋าในมาลาสเรกันแล้วก็เล่นกันไปให้สนุกสนานเมนู you have to hit เมนู Yeah, that's it. Okay, okay. One five that's, that's done? Yeah. Okay. Not been. <laughs> <Ten cents>. <laughs> <laughs> no. อันนี้คือข้างในโรงแรมน New New ิวยอร์กนิวยอร์กทุกคนก็จะมีอ่ร้านอาหารต่างๆให้เฮ้าแบบว่าเลือกมีบงมีบาร์้านอาหารค่อนข้างที่จะหลายแต่ทุกคนมีให้เลือกหลากหลายร้านเลยชอบร้านไหนก็ไปร้านนั้นเนาะมีด้านบนเดอเบด เช้านล้ลานกินข้าแวแลงอย่นะพนจาจะกินข้าวเย็น There สามียังหาแนวกินทุกคนเดินหาของกินอีกแล้วเดี๋ยวสัปดาหเดีวันเอ๊ะ what เ <Yeah. S 2> นี่ยฮะอาหารเต็มไปหมดเลยจ้าพรเบิ่งเมนูก่อนชาว่มมามักหรือม,มามนะักเนาะสามนีนั่งสั่งพิซซ่ากันทุกคนจาอาหารเย็นนี้เป็น อาหารอิตาเลียนเนาะส่วน่อยเพอร์นีย่ยังล่ะแซลมอนเรียวแซลมอนเนาะทุกคนมากินน้ำกันเดอ้ออาหารเยน็น